ไหนบอกว่าเฉยๆอะ ทำกับหญิงแบบนี้แบบเนี้ย หญิงรับไม่ได้นะ ต้องรับผิดชอบหญิงนะรู้ไหม เสียงแปลกๆพี่สิงแก้ว พี่สิงแก้วจ๋า ไหวไหมเนี่ยเอาลิโพไหมลิโพไข่ลวก สิงแก้วจ๋า กนกวันดีใจนะพี่สิงแก้วอะรักกนกวันมาก แต่ กนกวันอยากจะแบบ จูบอะ กนกวันอยากจูบกับสิงแก้วนะรู้ไหม แต่ว่าต้องจูบไม่ธรรมดารู้ไหมมันต้องจูบแบบผู้ใหญ่ก็จูบกันมันต้องจูบปุ๊บเอาลิ้นเข้าไปพัน180 กว่ารอบให้ดึงดังปั๊ก อะไรโหยหวน พี่สิงแก้ว รีบๆเถอะฉันกลัวไปหมดแล้ว นะ
น้ำ
ครั้งเดียว นับ1 ถึง 3มาจูบกัน นะ
2
โอ้
3